สวัสดีค่ะ ชื่อวัลลี ชื่อเล่นชื่อวันนะคะ อายุ 38 ปี ได้มาทำศัลยกรรมตาที่ Amethyst by Dr. RK Clinic ได้มาปรึกษาคุณหมอรุ่งกิจนะคะ เรื่องเกี่ยวกับทำตา ก็ได้มาทำตา2ชั้นกับคุณหมอนะคะ ตา2ชั้นหางหงส์ของคุณหมอรุ่งกิจอะค่ะ ก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาของตาก็คือจริงๆเป็นคนตา2ชั้น แต่ว่าตา2ชั้นมันหลบใน ชั้นตาไม่เท่ากัน กล้ามเนื้อตามันอ่อนแรงอะค่ะ ก็เลยเข้ามาปรึกษาคุณหมอ อยากให้แบบหน้าดูแบบหวานตาโต แล้วก็อยากหางตายกขึ้นจะได้ดูสดใสขึ้น แต่งหน้าทีมันดูลำบากดูแบบไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ ก็คืออยากจะแต่งหน้าให้ดูสดใสขึ้น ยกตาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เรื่องเปลี่ยนแปลงนี่เปลี่ยนแปลงเยอะเลยค่ะ เพราะว่าคนทักเยอะมากขึ้น แล้วก็เพื่อนๆทักว่าตาหวานขึ้นตาโตขึ้น ตอนแรกไม่คิดว่าทำออกมาแล้วจะดีอะไรอย่างเงี้ย แต่เพื่อนๆบอกว่าทำแล้วก็น่ารักดีสดใสแล้วก็หวานแล้วก็แบบดูอ่อนวัยขึ้น ดูไม่ดุเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่งหน้าก็ดูแบบสวยขึ้น ถ้าเพื่อนๆจะทักก็คิดว่ายังไม่ถึง30อะค่ะ คือคุณหมอเขาดูแลดีมาก คือคุณหมอเขาจะดูแลจนแบบจนจบเคส แล้วที่นี่บริการดีมาก ไม่เคยทิ้งคนไข้เลย คือจะให้คำปรึกษากับคนไข้ตลอด แล้วคุณหมอก็ใจดีมากๆ ทุกครั้งที่มาหาคุณหมอ คุณหมอจะแบบดูแล้วคุณหมอแบบใจดีเหมือนผู้ใหญ่ดูแลหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูน่ารักใจดี จริงๆก็อยากจะแก้จมูก <laughs> แก้จมูกค่ะ เพราะเหมือนแบบทรงที่หนูทำมันแบบนานมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากได้ทรงใหม่ๆอะใช่ค่ะ เพราะที่นี่เขาดูแลคนไข้ทุกเคสไม่ว่าจะนานแค่ไหนอะไรเงี้ยเขาดูแลคนไข้ตลอดเลยค่ะ แล้วคุณหมอก็ให้คำปรึกษาดี แล้วก็พี่ๆที่ดูแลอะค่ะ ฝ่ายบริการเขาก็ดูแลติดตามคนไข้ตลอดมาทำที่นี่แบบไม่ต้องกังวลเลยว่าแบบถ้าออกมาไม่ดีหรืออะไรเงี้ยคุณหมอเขาทำให้ดีสวยมากอยู่แล้วค่ะ